สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามนุษย์คนหนึ่งควรจะได้รับก็คือ ปัจจัยพื้นฐาน การได้รับการยอมรับจากสังคม รวมทั้งสิทธิพื้นฐานที่มนุษย์ควรจะได้รับด้วยความเท่าเทียมกัน ผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ในคลิปนี้คนที่เป็นคนบรรยายก็คือคุณฟ้า ผมไม่ได้รู้จักเขาอะไรมากมายนะครับ รู้เพียงแค่ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เก่งมาก แล้วก็เคยอยู่ในประเทศไทยมาก่อนตามที่เขาเล่า แล้วก็ได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศ สิ่งหนึ่งที่คุณฟ้าเป็น เขามีอาการของกลุ่มอาการของโรคเกี่ยวกับออทิสติก รายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับโรคนี้ผมจะมาพูดในคลิปต่อๆไปเมื่อมีโอกาสนะครับ ส่วนในคลิปนี้เราอาจจะพูดถึงภาพรวมๆของคนพิการก็ได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคนที่เป็นออทิสติกนั่นเอง สำหรับสิ่งที่คุณฟ้าได้บรรยายนั้นก็คือเขาได้บรรยายถึงความแตกต่างระหว่างตอนที่เขาอยู่ประเทศไทยและไปอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งตอนที่อยู่ในประเทศไทยนั้นมันก็เป็นเหมือนกับนรกอย่างหนึ่งของคนออทิสติกครับ เนื่องจากผู้คนไม่เข้าใจเขาสังคมไม่ต้อนรับเขา แล้วก็ได้มีการ ดูถูกเหยียดหยามหรือทำในสิ่งที่มนุษย์คนคนหนึ่งไม่ควรจะได้รับมัน ต่างกันกับการที่เขาไปอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งการที่เขาได้ไปอยู่ต่างประเทศสังคมยอมรับเขาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ที่สำคัญที่สุดก็คือสังคมของเขาคนพิการเท่าเทียมกับ คนปกติ และคนปกติยอมรับซึ่งคนพิการ สิ่งหนึ่งที่เราได้จากในคลิปนั้นเลยก็คือ เขาพยายามที่จะนำเสนอว่าเขาอยากที่จะให้กฎหมายในประเทศเราเอื้ออำนวย เขาอยากที่จะให้โครงสร้างพื้นฐานของเราหรือสิทธิพื้นฐานของเรานั้นเอื้ออำนวยกับคนพิการ ให้คนไทยยอมรับคนพิการว่าคนพิการก็คือเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนเหมือนกัน ซ้ำร้ายคนพิการบางคนมีความสามารถมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ ซึ่งแต่ละคนก็จะมองไปว่าการที่มันเป็นเช่นนี้มันเป็นเพราะว่าโครงสร้างของประเทศเรามีปัญหา รวมถึงคนที่เขียนกฎหมายและนักการเมืองของเรานั้น ยังเรียกง่ายคือยังบริหารได้ดีไม่เท่าที่ควร ในฐานะที่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่พอรู้เรื่องนี้ในระดับหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่า ใช่ครับ สิ่งที่เราพูดถึงกันอยู่นั้นเป็นปัญหากันพอสมควร แต่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ โดยเริ่มจากตัวเราเอง หลายๆคนอาจจะเถียงกันว่า เอ้ย มันจะเริ่มจากตัวเราเองได้ยังไง ถ้าเกิดตัวเราดี แต่คนอื่นมันไม่ดีอ่ะ นักการเมืองมันไม่ดีอ่ะ นักกฎหมายมันไม่ดีอ่ะ แล้วแบบนี้เราจะเริ่มต้นจากตัวเราเองเราจะได้อะไร ทุกๆคนครับ สิ่งที่เราพูดถึงมาอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ถ้าหากเราได้นักการเมืองที่ดี เราได้นักกฎหมายที่ดี เราได้คนที่บริหารด้านต่างๆ ที่ดี เห็นค่าของคนพิการ เห็นความสำคัญของคนพิการ ที่สำคัญคือเขาเห็นว่าคนพิการสามารถทำอะไรได้เท่าๆกับคนที่เป็นคนทั่วไป เพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือบางด้านเพิ่มขึ้น แต่ว่าเราจะรอกันอย่างนั้นจริงเหรอ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกลุ่มคนเหล่านี้ไม่สามารถเปลี่ยนบางอย่างได้ครับ เช่น ทัศนคติของคนทั่วไป การยอมรับจากคนทั่วไปในสังคมสู่คนพิการ ผมมองว่าถ้าเรามัวแต่จะรอให้กฎหมายหรือระบบโครงสร้างต่างๆ ระดับสูงของประเทศเปลี่ยนแปลงนั้น แต่เราไม่เปลี่ยนแปลง คนในสังคม เราไม่เปลี่ยนแปลงทัศนคติของคนในสังคมให้ยอมรับคนพิการ ผมมองว่าสุดท้ายมันก็เป็นปัญหาที่โอเค กฎหมายมันอาจจะรองรับมากขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกอาจจะรองรับมากขึ้น แต่ผู้คนก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดี ผมมองว่ามันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ดีครับ เพราะว่าคนในสังคมไทยนั้นต้องยอมรับตรงๆว่าเราไม่ค่อยยอมรับคนพิการเท่าไหร่ ผมจึงอยากชวนชวนให้พวกเราทุกคนเปลี่ยนครับ เราช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน เราเปลี่ยนได้ คนอื่นเปลี่ยนได้ สังคมโดยภาพรวมก็จะเปลี่ยนได้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะสรุปว่า ผมไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องพึ่งพานักการเมืองที่ดี เราไม่ได้ต้องพึ่งพานักกฎหมายที่ดีนะครับ เราต้องพึ่งพาคนเหล่านี้ เราต้องพึ่งพาทุกคน เราต้องพึ่งพานักการเมือง นักกฎหมาย หรือแม้กระทั่งจิตแพทย์ หรือนักกิจกรรมบำบัด หรือคนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ เราต้องพึ่งพาคนเหล่านี้ครับ เพียงแค่ผมจะบอกว่า การที่มีคนเหล่านี้อย่างเดียวมันไม่เพียงพอ คนเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนสังคมได้โดยภาพรวม แต่ถ้าเกิดคนไทยทุกคนส่วนใหญ่ของประเทศที่เป็นคนทั่วไปยังไม่ยอมรับคนพิการ ผมว่าสุดท้ายนี้เราก็คงพูดไม่ได้หรอกว่าสังคมไทยเปลี่ยนและยอมรับคนพิการมากขึ้น และมองว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ผมขอฝากไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ การที่เราจะพึ่งพาแต่นักการเมืองหรือนักกฎหมายอย่างเดียว อาจจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกันคนละไม้คนละมือ โดยเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน อย่าลืมนะครับ เราทุกคนเป็นฟันเฟืองของสังคม เราเริ่มต้น เพื่อนเราเริ่มต้น ครอบครัวเราเริ่มต้น คนรอบตัวเริ่มต้น ทุกๆ คนเริ่มต้น สุดท้ายสังคมเราจะเปลี่ยนไปทางด้านที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ